สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกับรายงานพยากรณ์อากาศภาคอีสานตอนล่าง จากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง จังหวัดอุบลราชธานี ประจำวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในช่วงมื้อเช้ากันก่อนค่ะ ซึ่งลักษณะอากาศโดยรวมบ้านเฮาในมื้อนี้ยังคงมีอากาศเย็นกับมีหมอกเกิดขึ้นในยามมื้อเช้าอยู่ค่ะ และก็มื้อนี้มีโอกาสสิเกิดฝนฟ้าคะนองได้บางหม้องค่ะอันดับแรกเฮาก็สิไปเบิ่งปัจจัยหรือว่าตัวการที่มีอิทธิพลต่อลักษณะอากาศกับบ้านเฮาในมื้อนี้จากแผนที่อากาศผิวพื้นกันค่ะ ซึ่งจากแผนที่อากาศผิวพื้นจะเห็นได้ว่าตัวบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นกำลังอ่อนยังคงปกคลุมทางด้านประเทศไทยตอนบนรวมถึงภาคอีสานและก็ทะเลจีนใต้ส่งผลให้มีลักษณะของลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นเข้ามาปกคลุมบริเวณทางด้านภาคอีสานตอนล่างค่ะลักษณะแบบนี้เลยส่งผลให้บ้านเฮานอกจากจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกเกิดขึ้นในยามมื้อเช้าแล้วก็คงมีโอกาสสิเกิดฝนฟ้าคะนองได้บางหม้องค่ะ ลำดับต่อมาก็จะมาเบิ่งลักษณะของกลุ่มเมฆที่เกิดขึ้นและก็ปกคลุมบ้านเฮาในตอนนี้จากภาพถ่ายดาวเทียมจะเห็นได้ว่าทางด้านภาคอีสานตอนล่างบ้านเฮานั้นมีลักษณะของกลุ่มเมฆเกิดขึ้นค่ะโดยเฉพาะทางด้านบริเวณจังหวัดนครราชสีมาและก็บุรีรัมย์ค่ะ พอมาเบิ่งผลการตรวจวัดกลุ่มฝนจากภาพเรดาร์ของจังหวัดขอนแก่นตอนนี้ตรวจพบกลุ่มฝนบริเวณจังหวัดชัยภูมิและก็จังหวัดนครราชสีมาค่ะส่วนเรดาร์ของจังหวัดอุบลราชธานีตอนนี้ตรวจบ่พบกลุ่มฝนค่ะ สำหรับลักษณะอากาศโดยรวมในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าของพื้นที่ภาคอีสานตอนล่างก็คือตั้งแต่ในช่วงเช้านี้จนฮอดมื้ออื่นเช้าบ้านเฮายังคงมีอากาศเย็นก็มีหมอกเกิดขึ้นในยามมื้อเช้าค่ะและก็มีโอกาสที่เกิดฝนฟ้าคะนองได้ร้อยละสิบของพื้นที่ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นบริเวณทางด้านตอนล่างๆของภาคแถวจังหวัดนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีค่ะส่วนอุณหภูมิสูงสุดของภาคบ่ายมื้อนี้จะอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสและอุณหภูมิต่ำสุดมื้ออื่นเช้าของภาคจะอยู่ที่ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ สำหรับแนวโน้มการสะสมของฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า บ้านเฮาในมื้อนี้มีการสะสมของฝุ่นละอองอยู่ในเกณฑ์ปานกลางค่ะแต่สำหรับในช่วงตั้งแต่มื้ออื่นเป็นต้นไปการสะสมของฝุ่นละอองบ้านเฮาสิลดลงเนื่องจากว่าเริ่มมีฝนเกิดขึ้นค่ะ สำหรับในช่วงนี้บ้านเฮายังคงมีอากาศเย็นกับมีหมอกเกิดขึ้นในยามมื้อเช้า และก็มีโอกาสที่เกิดฝนฟ้าคะนองได้อยู่ในเกณฑ์ร้อยละสิบของพื้นที่ โดยเฉพาะทางจังหวัดทางตอนล่างๆของภาค เพราะฉะนั้นในช่วงนี้อยากจะขอฝากเตือนให้พ่อแม่พี่น้องรักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง และการระมัดระวังเกี่ยวกับฝนฟ้าคะนองที่เกิดขึ้นในระยะนี้ไว้นำค่ะ สำหรับในช่วงเช้านี้ขอจบรายงานไว้เพียงเท่านี้ ขอให้พ่อแม่พี่น้องติดตามข่าวพยากรณ์อากาศในช่วงบ่ายต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน